สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะพี่น้องค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่คำนวณให้นะคะพี่น้องไม่สบายนะคะ เอฟ ซี ก็ขอมานะคะพี่น้องคะเผื่อใครอกหักนะคะ จากรัฐบาลอยากมีที่มาพักจิตใจเนาะพี่น้องเนาะมาเจอกันที่นอยก็แล้วกันนะคะเสียงรู้สึกว่า <coughs> ใครแน่เก่าๆกันเลยมาคำนวณให้พี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนเราคำนวณนะคะจะจะพาไปดูวันที่สิบห้าก่อนนะคะพี่น้องคะ เข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องคะถ้าเสียงแหบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องคะเป็นหวัดนะคะแต่พยายามนะคะ เฉพาะกิจนะคะบนมาสามเจ็ดหกล่างแปดแปดพี่น้องคะแตกทั้งแปดและเจ็ดนะคะ ถ้าวิ่งรูดก็เข้าทั้งแปดและเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเด่นรวมศูนย์ไม่มานะคะมาแต่สามหลักร้อยนะคะ พิเศษนะคะจะให้ศูนย์และเก้าบนมาแปดห้าแปดล่างสามเก้านะคะพี่น้องคะเก้ามานะคะเข้าคู่ห้าแปดด้านบนเข้าคู่สามเก้านะคะ ปกติจะให้สี่และสามหลุดนะคะพี่น้องบนมาเก้าห้าหก ล่างหกสองนะคะมาห้าหกด้านบนหนึ่งคู่นะคะ วี พี จะให้ห้าและสี่บนมา ศูนย์ สาม สองล่างเก้าเก้าพี่น้อง เด่นแยกหลุดนะคะเด่นรวมมาสามเข้าคู่สามสอง สองสามนะคะพี่น้องคะ มาลุ้นต่อวันที่สิบหกนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใจมีเสียงใจก็จะคำนวณคำนวณหุ้นให้นะคะพี่น้องจะพยายามนะคะ แต่ว่าถ้าเหนื่อยก็ไม่ไหวก็ไม่ได้คำนวณนะพี่น้องเนาะแต่จะมาให้แต่น้อยนะคะ วันที่สิบห้า สิบหกนะคะพี่น้องใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สิบห้ามาคำนวณนะคะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกตินะคะศูนย์ เก้า ห้า หกพิเศษหนึ่ง แปด ห้า แปด วี พี สี่ ศูนย์ สาม สองนะคะเก้าบวกห้าบวกหกบวกหนึ่งบวกแปดบวกห้าบวกแปดบวกสี่บวกสามบวกสองได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือห้าสิบบวกหนึ่งได้ห้าสิบสองนะคะ ใจจะจับหาสองตัวเหมือนเดิมนะคะวันนี้ใครอยากได้สามตัว เอาห้ามาด้วยเด้อพี่น้องเช่นห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สามนะคะจับไปแบบนี้ ลองไปตัวละบาทนะพี่น้องไปกลับดูนะคะโต๊ดดูเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเกือบทุกวันนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ดูจากยอดวิวอันเก่าใจที่ สองหมื่นอัพได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมี เอฟ ซี เข้ามาดูทุกวันนะคะสำหรับสามตัวบนตัวนั้น แต่ว่าที่ทำไว้ก็ทำไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็พูดไปนะคะ ถ้า ถ้าใครฟังไม่ชัด มาจากอันเก่านะคะ พี่น้องมาดูตัวนี้ได้เลย แต่ว่าใจไม่ได้จับสามตัวบนให้ดูนะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่งถึงสองเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ พี่น้องคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้านะคะ จะมักศูนย์หนึ่งพี่น้อง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด นะคะ พี่น้องคะ ตัวที่ใจไม่วงไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์เข้านะคะ พี่น้องมีสิทธิ์เข้าทุกคู่นะคะ พี่น้องคะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะ สองหนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองแปด สองเก้า พี่น้อง เจ็ดคือหมักสองใช่น้องมือเนาะ คู่ด้านบนแค่หาความน่าจะเป็นนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูตัวเด่นนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ อยู่ที่ห้าและ เอาพี่น้องเจ็ดเขียนผิด อยู่ที่ห้าและสี่นะคะ ห้านะคะ พี่น้อง ห้าและสี่นะคะ ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้านะคะ พิเศษนะคะ อยู่ที่ศูนย์และเก้า ศูนย์และเก้านะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ พี่น้องชอบนะคะ ก็เก้าก็จะมี ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า เนาะ พี่น้องปกตินะคะ เก้าและแปด เก้าและแปด คู่ด้านบนนะคะ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า นะคะ วี ไอ พี สี่และสาม สี่และสาม นะคะ ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องถ้ามักคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะ มาดู เด่นรวมนะคะ เด่นรวมทุกรอบของเราอยู่ที่ห้าและสี่เนาะพี่น้องคะ ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกใส่เด่นรวมนะคะ เช่น ห้าห้า ห้าสี่ สี่ห้า นะคะ สี่ห้า ห้าสี่ นะคะ สี่สี่ หน่อยต่อมาก็เหมือนกันนะคะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าห้าห้าเก้า เก้าสี่สี่เก้า ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง จับแบบนี้มาทุกหน่อยนะคะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปด เบิ้ลประจำวันอยู่ที่สามสามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชควันหมานค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ